ในโปรแกรม VSCode นะครับเราสามารถเรียงลำดับข้อมูลนะครับที่อยู่ในไฟล์ได้นะครับ โดยข้อมูลเนี่ยจะอยู่ในรูปแบบของตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับ ผมต้องการจะให้เรียงจาก A ไป Z จาก Z ไป A จะทำอย่างไรนะครับ วิธีการก็จะไปที่เมนู View นะครับ เปิด Command Palette ขึ้นมา จากนั้นก็พิมพ์คำสั่งก็คือ sort line นะครับ จะมี 2 ตัวก็คือ descending กับ ascending นะครับ ถ้าเป็น ascending ก็คืออยากจะให้เรียงข้อมูลนะครับจาก A ไป Z แต่ถ้าเป็น descending ก็คือจาก Z ไป A อันนี้ผมก็จะเลือกเป็นส่วนของตัว ascending นะครับ ก็จะเรียงเนื้อหาใหม่นะครับ A B C ไปถึงตัว Z นะครับ แต่ถ้าต้องการอยากจะเรียงแบบย้อนกลับนะครับ ก็จะเลือกเป็น sort line descending ก็คือเอา Z ขึ้นก่อนนะครับ ไล่ไปจนถึงตัว A นั่นเอง ซึ่งก็จะรองรับทั้งส่วนของข้อมูลนะครับ ที่อยู่ในรูปแบบของตัวอักษรภาษาอังกฤษ หรือภาษาไทยก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการเรียงลำดับข้อมูลนะครับ ในโปรแกรม VSCode เนาะจาก A ไป Z จาก Z ไป A จากกอไก่ไปฮอนฮูกอะไรก็ว่าไป